คุยกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมจากเอเชียพลัสนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าบางคนนี่เขากลัวตื่นตระหนกกันบอกว่านี่กำลังเกิดฟองสบู่ในหุ้นขนาดกลางหุ้นขนาดเล็กในตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าพี่เทิดมองยังไงครับ
ครับจริงๆผมมองว่าตลาดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไซด์เวย์ในกรอบแคบมาจนนานมากนะครับแล้วก็นานระดับหนึ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความลักษณะที่ว่ามันอึดอัดเหมือนกันนะครับทีนี้พอมาถึงจุดนึงเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นการที่มันถูกระบายความอึดอัดลงมาเราเห็นจากวอลุ่มการซื้อขายเนี่ย
ครับ อืม ครับผม
ห้าหมื่นกว่าล้านนะครับแล้วก็ตัวหุ้นกลางหุ้นเล็กทั้งหลายเนี่ยมีการถูกขายทำกำไรออกมาค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าการถืออดทนรอเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วไอ้การถืออดทนรอในภาวะที่มาเก็บก็ครับตัวค่า
ครับ ครับ
พี อี หรือ valuation หลายตัวเนี่ยมันแพงนะครับมันก็เลยทำให้เกิดถูก
อืม
take profit เนี่ยลงมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นอาการของการถูกขายออกมานะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นอะไรแค่เกิดขึ้นในช่วงเวลา สั้นๆนะครับเพราะว่าเหตุปัจจัยแวดล้อมถ้ามองกันเชิงพื้นฐานเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ควรจะทำให้ตลาดเนี่ยปรับลงแรงได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
อืมครับเพราะว่าต่างประเทศจริงๆเขาก็ไม่ได้ลงกันนะฮะ
ครับใช่ครับแล้วก็มองข่าวจากปัจจัยแวดล้อมในช่วงเช้าวันนี้หรือว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าโทนข่าวส่วนใหญ่เนี่ยในเชิงแมกโครนะครับมันค่อนข้างจะออกไปในทางบวกก็ด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่เหตุที่ถูก take profit กันในช่วงเวลา
ครับ
สั้นๆนะครับแล้วก็เกิดขึ้นในหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะมากกว่าครับ
อืมเวลาตลาดลงแบบนี้เนี่ยหุ้นดีไม่ดีลงหมดเลยแล้วคุณเทิดศักดิ์มีคำแนะนำไหมครับว่าหุ้นแบบไหนเราควรจะเลือกซื้อ
ครับจริงๆถ้ามองในเชิง valuation ของตลาดโดยภาพรวมตอนนี้นะครับผมมองว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงแล้วนะครับและผมก็คิดว่ามันมีหุ้นอยู่หลายบริษัทเหมือนกันทั้งไซส์กลางไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เนี่ยที่มองแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ดู potential growth ของตัวบริษัทเนี่ยยังไปได้ดีนะครับแล้วราคาเนี่ยที่วางไว้เนี่ยนะครับก็ถือว่าต่ำกว่าที่วิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะครับผมคิดว่าถ้าเริ่มจากหุ้นไซส์เล็กๆเนี่ยนะครับแล้วเราเห็นว่า
ครับ
earning มันมีการ turn around เนี่ยตัวอย่างที่ผมชอบยกขึ้นมาก็อย่างเช่นตัว อาร์ เอส นะครับหรือ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ
ครับ
ถ้าไซส์กลางไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมก็มองหุ้น ที่ดูแล้วอย่างอย่าง property บางตัวนะครับผมก็ยังเชื่อว่ามี potential ที่ดีนะครับหรือตัว รับเหมาก่อสร้างบางตัวนะครับอย่างเช่นตัว เอ ไอ ที นะครับที่ทาง เอเชีย พลัส เรา recommend ไปเมื่อเช้านะครับเราก็เห็นว่าเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่เทรนด์มาค่อนข้างชัดในเรื่องของการก่อสร้างพวก
ครับ
โครงสร้างโทรคมนาคมนะครับแล้วก็ dividend yield เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่นี่นะครับผมคิดว่ากลุ่มแบงค์นะครับอย่างเช่นตัว ทีแคปนะครับหรือว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ย
อืม
valuation มันก็ยังถูกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่หุ้นปรับตัวลดลงแบบนี้เนี่ยพยายามชี้เห็นว่า
ครับ
มันยังมีหุ้นหลายตัวนะครับที่พื้นฐานดีๆแล้วก็ราคาเนี่ยยังต่ำกว่า fair value ที่นักวิเคราะห์มองกันไว้ซึ่งพวกนี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจในการที่จะทยอยซื้อเก็บเข้าไปในพอร์ตนะครับส่วนหุ้นประเภทที่
โอเค
valuation พี อี สูงๆ
ครับ
yield ไม่ค่อยมีช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรถูก
ครับ
pressure มากกว่าครับ
อืมแล้วขายตอนนี้ยังทันไหมครับหรือว่ามันช้าไปละ
เอ่อถ้าเป็นหุ้นที่ซื้อมาโดยเจตนาที่ต้องการเก็งกำไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ดู
ครับ
valuation ว่ามันแพงมากๆแล้วเนี่ยพรุ่งนี้นะครับผมมองว่าเป็นช่วงเวลาในการที่จะสลับแล้วก็เปลี่ยนมาหาหุ้นที่ดูแล้วมีความมั่นคงในทางพื้นฐานมากกว่าครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าตลาดจะกลับมารอบนี้เนี่ยการขับเคลื่อนด้วยพื้นฐานน่าจะเป็นตัวหลักมากกว่าครับ
ครับ ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับติดตามมาต่อกับ News Highlight เลยครับ